Next Step Television สถานีโทรทัศน์ครอบครัว ร่วมกับ บริษัท P&T Media เสนอ จีพีเอสเส้นทางโฟกัส จีพีเอส Cool
แสงสว่าง เป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นและการดำรงอยู่ ทั้งยังเป็นพลังสำคัญที่ให้คุณประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ วิถีชีวิตของมนุษย์จึงมีความผูกพันกับการใช้แสงสว่างเป็นส่วนประกอบของการดำรงชีวิต ส่วนหนึ่งจึงมีการใช้ประทีปเป็นสัญลักษณ์แทนแสงสว่างในงานประเพณีมากมายทั่วโลก ประเพณีต่างๆที่ใช้แสงประทีปในการบูชานั้นมีความแตกต่างไปตามคติความเชื่อของแต่ละสังคม ในประเทศขบวนจากสะพานกรุงเทพถึงสะพานกรุงธนชมฟรีตลอดสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงระยะเวลาการจัดงาน และตลอดเดือนพฤศจิกายนสัมผัสสีสันแห่งสายน้ำเจ้าพระยากับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมริมน้ำแสงสีการประดับไฟอาคารโบราณสองฝั่งแม่น้ำสนุกสนานกับการท่องเที่ยวในหลายรูปแบบเช่นท่องเที่ยวทางน้ำท่องเที่ยวตามรอยพระราชอาคันตุกะทุกวันหยุดสุดสัปดาห์รับประทานอาหารค่ำท่ามกลางสีสันเจ้าพระยายามค่ำคืนบนเรือดื่มด่ำกับบรรยากาศโรงแรมและร้านอาหารไทยริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาดินแดนล้านนาที่ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลยี่เป็งหรือวันเพ็ญเดือนยี่ของชาวล้านนาตรงกับวันเพ็ญเดือน12ของภาคกลาง อันเป็นช่วงปลายฤดูฝน ต้นฤดูหนาว อากาศปลอดโปร่ง ท้องฟ้าแจ่มใส ธรรมเนียมปฏิบัติของชาวล้านนาอย่างหนึ่ง นอกเหนือจากการลอยกระทงในแม่น้ำก็คือการจุดประทีปโคมลอยขึ้นไป สว่างไสวบนท้องฟ้า โดยมีคติความเชื่อว่า เพื่อบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์ หรือบ้างก็เชื่อว่าเป็นการลอยเคราะห์หรือสะเดาะเคราะห์ให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ตากมีเอกลักษณ์เฉพาะแตกต่างจากที่อื่นๆ คือการใช้กะลามะพร้าวเป็นองค์ประกอบหลักของกระทง ด้วยเหตุที่ชาวจังหวัดตากนิยมทานเมี่ยงเป็นอาหารว่าง และผลิตเป็นสินค้าพื้นเมืองที่สำคัญทำให้ต้องใช้เนื้อมะพร้าวเป็นจำนวนมากเพื่อเป็นไส้เมี่ยง และมีกะลาเป็นส่วนที่เหลือใช้ ครั้นเมื่อถึงเทศกาลลอยกระทง ชาวบ้านก็จะนำกะลามะพร้าวมาประดิษฐ์เป็นกระทง แล้วจุดไฟปล่อยให้ลอยไหลเป็นสายไปตามความคดโค้งของร่องน้ำปิง กลายเป็นสายประทีปนับพันดวง ทอดยาวไปในลำน้ำ นับเป็นภาพตระการตาหาชมได้ยากยิ่ง เป็นประเพณีบูชาด้วยประทีปที่มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ตามที่ปรากฏหลักฐานในหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงหลักที่หนึ่งมีข้อความกล่าวถึงการเผาเทียนเล่นไฟว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดของอาณาจักรสุโขทัยเมื่อกว่า 700 ปีก่อน ซึ่งได้คลี่คลายมาเป็นประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟในปัจจุบัน โดยมีการแสดงแสงเสียงจำลองบรรยากาศงานเผาเทียนเล่นไฟสมัยสุโขทัยให้ผู้คนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้ชื่นชม งานลอยกระทงตามประทีปศูนย์ศิลปาชีพบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในอดีตสมัยกรุงศรีอยุธยา ปรากฏหลักฐานในจดหมายเหตุว่า มีพระราชพิธีชักโคมลอยพระประทีปซึ่งได้ว่างเว้นไปในคราวเสียกรุงเหลือแต่เพียงประเพณีของราษฎรซึ่งในปัจจุบันได้มีการรื้อฟื้นและจำลองพระราชพิธีดังกล่าวเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับบรรยากาศของราชสำนักซึ่งนับเป็นงานลอยกระทงที่ยิ่งใหญ่งานหนึ่งของประเทศ และลานตากับโคมไฟหลากสีสัน ทั้งในและต่างประเทศทั่วเมืองหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สัมผัสบรรยากาศลอยกระทงแบบร่วมสมัยตื่นตาตื่นใจกับโคมไฟรูปแบบต่างๆมากมาย ที่จะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว แม้กาลเวลาจะหมุนเวียนเปลี่ยนไป ประเพณีการบูชาด้วยแสงประทีปก็ยังดำรงอยู่ คู่สังคมไทยและยังคงเปี่ยมไปด้วยศิลปะอันงดงาม มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ และได้รับการสืบทอดมาทุกยุคทุกสมัย เป็นเทศกาลงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของประเทศ ประเพณีแห่งแสงประทีปและสายน้ำจึงเป็นประเพณีที่มีความเป็นสิริมงคลยิ่งแก่ชีวิต ตามคติความเชื่อที่ว่าเป็นการลอยเคราะห์ลอยทุกโศกออกจากชีวิต เพื่อให้ชีวิตได้พบแต่ความสุขและสำฤทธิ์ผลในสิ่งปรารถนา ทั้งยังเป็นการแสดงความกตัญญูต่อสายน้ำ ที่ได้หล่อเลี้ยงสรรพชีวิตให้ดำรงอยู่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญร่วมสัมผัสความงดงามและความสนุกสนานของงานเทศกาลสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทง
สู่มิติใหม่แห่งไฮบริด ที่เครื่องยนต์ iVTEC และระบบมอเตอร์ไฟฟ้า IMA จะประสานการทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อให้อัตราเร่งที่ทันใจ และเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน สมบูรณ์แบบทุกการทำงาน ผสานสู่สัมผัสใหม่แห่งไฮบริด Civic Hybrid ใหม่จาก Honda
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจาก Hyundai Veloster
Hyundai.
รถยนต์ฮุนไดครับต้องการ
เป็นส่วนหนึ่งในการทำเรื่องดีๆให้กับสังคมครับ
ให้ผู้ดื่มได้รับผิดชอบกับสังคมบ้าง
ที่สร้างจิตสำนึก
ช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ครับ
เพราะว่าไม่อยากเห็นเหยื่อที่เกิดจากคนเมาแล้วขับค่ะ
เราก็เคยเป็นผู้ที่เมาแล้วขับ
ถ้าคนเมา
ไม่เมาแล้วขับครับ
เพื่อสังคมและคนรอบข้าง
มันอยากถามคำอาชีพคุณคุณไม่ห่วง
มาช่วยกันเถอะครับ
เมาอย่าขับเถอะครับ
คุณไม่รักชีวิตตัวเองเลยเหรอครับ
เมาไม่ขับคุณทำได้
Hyundai.
ผมจำวันแรกที่นี่ได้ดี ที่นี่เป็นเหมือนบ้าน โรงเรียน แล้วก็ป่าด้วย ผมมีเพื่อนเยอะ นี่ก็เพื่อนผม เครื่องกำเนิดไฟฟ้าชนิดพลังงานความร้อนร่วม นี่คุณหุ่นยนต์ servo robot ส่วนนี่คุณเตาเผาอุณหภูมิสูง
ทุกสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลง ทุกเทคโนโลยีที่พัฒนา เพื่อสร้างความสัมพันธ์ของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะเราเชื่อว่าทุกชีวิตเหมือนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
หลายคนอยู่กับงานเดิมๆ แต่ผมทนความจำเจไม่ไหว ผมและ Ford Ranger ได้สร้างธุรกิจจากความฝันของผมเอง ผมธนากิจชินกิจการ เจ้าของโฮมสเตย์ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำ จังหวัดน่าน คุณสามารถใช้ชีวิตอยู่กับการนั่งฝัน หรือคุณจะออกไปตามหามัน วันนี้คุณเลือกอะไร Ford Ranger ชนะทุกอุปสรรค
ดึงดูดทุกสายตา นิสสันมาร์ชใหม่ พลิกดีไซน์ทั้งภายนอกภายใน เพิ่มฟังก์ชันใหม่ให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นได้อีก ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ